มาทดลองอบดอกไม้แห้งด้วยข้าวสารกันบ้างนะครับ ส่วนจะได้ผลเป็นอย่างไรต้องรอเวลาแล้วก็คอยรู้ไปพร้อมๆกับผมในตอนต่อไปนะครับ เพราะว่าคลิปนี้เป็นตอนแรกครับผม ก็คือหลังจากที่ผมสอนให้นักเรียนเนี่ยทดลองทำดอกไม้อบแห้งด้วยซิลิก้าทรายเอาไว้หลายคลิปนะครับ เพื่อเอาไว้ทำงานศิลปะ แล้วก็คราวนี้ผมจะลองมาอบด้วยข้าวสารดูบ้างนะครับ บอกที่มาที่ไปก่อนก็คือว่าย้ายมาอยู่ที่โรงเรียนดอนทองวิทยาเนี่ยมีโรงสีอยู่ในชุมชนตาลสุวรรณนะครับ แล้วผมเนี่ยก็สั่งข้าวหอมมะลิเอาไว้หุงกินที่บ้าน ทีนี้ผมก็ต้องเอาข้าวมาเลี้ยงหมาที่โรงเรียนด้วยไง <laughs> ไอ้ครั้นจะใช้ข้าวหอมมะลิซึ่งถังละหกร้อยบาทเอามาหุงเผื่อคนเผื่อหมาด้วยเนี่ยมันก็จะสิ้นเปลืองไปหน่อยนะครับ ผมก็เลยถามไปที่โรงสีแล้วเขามีข้าวปลายครับ หรือว่าปลายข้าวหรือว่าบางคนเรียกว่าข้าวท่อนไม่รู้จะเรียกไงก็แล้วแต่นะครับ ก็คือกิโลละแค่สิบบาทเองอะสิบกิโลก็ร้อยเดียวนะครับ ทีนี้ผมก็เลยลองเอาเนี่ยมาใช้อบดอกไม้ขั้นตอนเหมือนเดิมครับ แค่เปลี่ยนจากซิลิก้าทรายซึ่งเป็นสารเคมีนะครับ มาเป็นข้าวสารข้าวท่อนเนี่ยนะครับ ซึ่งเป็นธรรมชาตินะครับ ดูสิครับธรรมชาติแค่ไหนมอดเต็มเลยนะครับ รับรองว่าปลอดสารแน่นอน <laughs> แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมเอาข้าวปลายหรือปลายข้าวเนี้ยเข้าอบด้วยไมโครเวฟก่อนสักห้านาทีนะครับ เพื่อที่จะไล่ความชื้นออกก่อน เมื่ออบแล้วก็รอจนเมล็ดข้าวเย็นลงนะครับ แล้วก็เอามาอบดอกไม้ต่อนั่นเอง และไอ้ข้าวท่อนนี่มันก็ดูเห็นไหมครับ มันแตกๆหักๆเม็ดเล็กๆเนี่ยเออเฮ้ยมันก็คล้ายซิลิก้าเจลอยู่เหมือนกันนะ แล้วก็คิดไปถึงตอนที่เวลาตังเราเปียกน้ำหรือว่าบางคนโทรศัพท์เปียกน้ำใช่ไหมเอาไปซุกในถังข้าวอ่ะ แล้วก็ตังแบงก์อ่ะมันก็แห้งนะครับ แต่ว่ามันก็จะเป็นลักษณะของการเปียกภายนอกเนาะ แต่ว่าอย่างดอกไม้เนี่ยมันมีน้ำหล่อเลี้ยงภายในกลีบดอกเนี่ยเออมันจะได้ผลยังไงเนาะ ก็คือผมก็ลองตั้งสมมติฐานก่อนไง ถ้าอยากพิสูจน์สมมุติฐานนะครับ ก็เลยต้องมาทดลองทำกันก่อนนี่แหละครับ คือมันจะได้ผลหรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่ว่าพออบดอกไม้เสร็จแล้วข้าวก็ยังเอาไปหุงให้หมากินต่อได้ก็แล้วกันนะครับ วันนี้วันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผมอยู่เวรนะครับ เป็นวันครูด้วย เดี๋ยวทำคลิปนี้เสร็จแล้วรออีกสักประมาณ สิบสี่ วันนะครับ สิ้นเดือนมกราพอดีนะครับ เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะครับ ก็แค่อยากลองนะครับ ถ้ามันไม่ได้ผลก็เอาข้าวไปหุงให้หมาก็แค่นั้นเอง ได้ผลหรือไม่ได้ผลก็เดี๋ยวรู้ไปพร้อมๆกันนะครับ สวัสดีครับ